สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาแนะนำรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากครับโดยเฉพาะในกลุ่มผู้บริหารและก็นักธุรกิจครับที่ต้องการตัวรถที่สะท้อนภาพลักษณ์ของความทันสมัยมีความใส่ใจสิ่งแวดล้อมและแน่นอนว่าต้องไม่ทิ้งความสะดวกสบายและก็มีสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีครับซึ่งรถคันที่ผมพูดอยู่ก็อยู่ตรงนี้แหละท่านผู้ชมนั่นก็คือ Volvo C40 Recharge Pure Electric Twin Motor 4 Wheel Drive ปี 2022 ครับที่ครบทั้งในส่วนของดีไซน์สมรรถนะความปลอดภัยและความคุ้มค่าในแบบที่รถใหม่ป้ายแดงยังคงต้องเหลียวมองกันเลยนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้เองครับท่านผู้ชมราคารถยูสคาร์แบบนี้เองก็ถูกกว่ารถใหม่ลงไปเยอะมากนะครับคุณสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ในราคาเพียงแค่ 1,390,000 บาทเท่านั้นครับเป็นราคาที่ประหยัดเงินจากรถใหม่ไปได้สูงถึง 1,400,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนับว่านี่ก็เป็นรถหรูอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้รถยนต์ยี่ห้ออื่นๆเลยครับคราวนี้ก็ท่านผู้ชมเรามาทำความรู้จักรถ Volvo คันนี้กันให้มากขึ้นก่อนที่จะเลือกตัดสินใจซื้อกันดีกว่านะครับผมขออนุญาตเริ่มกันที่ดีไซน์แล้วก็สภาพของตัวถังภายนอกก่อนครับท่านผู้ชมอย่างที่ทุกๆท่านเห็นนะครับ Volvo C40 Recharge คันนี้ครับเขามาในดีไซน์ที่เรียกว่าคูเป้สปอร์ตครับที่ให้ความรู้สึกปราดเปรียวล้ำสมัยแต่ยังคงความสุภาพและมีความสง่างามในตัวเองค่อนข้างสูงเลยท่านผู้ชมเหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้บริหารที่ต้องการภาพลักษณ์แบบ professional ด้วยนะฮะส่วนดีไซน์ด้านข้างเองนะครับประกอบไปด้วยชุดล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วครับมีดีไซน์ที่เฉียบคมผสานกับเส้นสายของตัวรถที่ถูกออกแบบมาอย่างถูกหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยนะครับพร้อมกับสีตัวถังที่ดูหรูหราครับแต่ว่าไม่ได้ดูฉูดฉาดสื่อถึงรสนิยมของเจ้าของรถได้เป็นอย่างดีเลยครับและในส่วนของด้านท้ายของตัวรถเองเนี่ยก็มีความเป็นคูเป้แบบชัดเจนเลยท่านผู้ชมให้ความรู้สึกโมเดิร์นมีความทันสมัยแถมยังใช้งานได้หลากหลายรูปแบบครับด้วยพื้นที่การเก็บสัมภาระที่มีขนาดใหญ่เพียงพอสำหรับเดินทางทั้งทางใกล้แล้วก็ทางไกลด้วยท่านผู้ชมส่วนเรื่องของสภาพตัวถังภายนอกทั้งหมดเลยเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าโดยรวมแล้วเรียกได้ว่า อยู่ในสภาพที่ไม่ต่างจากรถใหม่เลยครับท่านผู้ชม สังเกตได้จากความเรียบร้อยของสีตัวถังครับ แล้วก็สภาพของช่วงล่างเองเนี่ยทีมงานเช็คมาหมดแล้วครับ อยู่ในสภาพที่ดีมากๆบ่งบอกให้เราเห็นได้เลยนะครับ ว่าเจ้าของเดิมนั้นเป็นคนที่รักรถและมีการเอาใจใส่และผ่านการดูแลบำรุงรักษามาอย่างดีครับ อีกทั้งตัวรถเองเนี่ยก็ยังถูกใช้งานมาน้อยด้วยท่านผู้ชม วิ่งมาเพียง 33,000 กิโลเมตรเท่านั้น อีกทั้งตัวรถยังมีเอกสารสำคัญต่างๆ ติดรถครบทุกฉบับด้วยท่านผู้ชม เลขตัวถังเลขเครื่องยนต์และสมุดคู่มือเองก็มีการระบุชัดเจนครับว่านี่เป็นรถที่ผลิตในปี 2022 แท้ด้วยครับ สามารถนำไปใช้งานในระยะยาวได้แบบสบายใจหายห่วงได้เลยครับท่านผู้ชม คราวนี้ก็ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องสมรรถนะกันบ้างดีกว่านะครับด้วยความที่ตัวรถคันนี้ครับเขาเป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100% ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ครับให้พละกำลังสูงสุด 408 แรงม้าและมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 660 นิวตันเมตรครับความเร็วจาก 0 ถึง 100 เราสามารถเร่งได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 4.7 วินาทีเท่านั้นต้องบอกว่าแรงมากๆครับแต่ทั้งนี้ในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยทาง Volvo เขาล็อกความเร็วสูงสุดของรถคันนี้ไว้ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นครับถ้าจะให้ขยายความก็คือแม้ว่าพละกำลังสมรรถนะของรถยนต์เนี่ยจะมีความสามารถสูงขนาดไหนก็ตามครับแต่ทาง Volvo เองเลือกที่จะทำการล็อกความเร็วสูงสุดของตัวรถไว้ไม่ให้เกิน 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาตั้งแต่ที่โรงงานเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนั่นเองท่านผู้ชมซึ่งนี่ก็นับว่าเป็นเรื่องปกติของรถยนต์ค่าย Volvo เขานะครับแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วครับว่า Volvo เองก็เป็นแบรนด์รถยนต์ที่ทั่วโลกเนี่ยให้ความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็มาตรฐานในระดับพรีเมียมครับแต่ทั้งนี้นะฮะถ้าท่านผู้ชมยังนึกภาพไม่ออกนะครับว่ารถคันนี้เขามีสมรรถนะและมีมาตรฐานความปลอดภัยสูงขนาดไหนเนี่ยตามไปดูกันในช่วงทดลองขับกันต่อได้เลยครับ เอาล่ะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะทดลองขับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของดีไซน์ภายในห้องโดยสารนะครับแล้วก็เรื่องความเรียบร้อยแล้วก็เรื่องของสภาพกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะฮะเอาเรื่องของสภาพตัวรถก่อนนะครับอย่างที่แจ้งไปท่านผู้ชมรถปี 22 นะครับเลขไมล์ 33,000 เนี่ยอายุรถ 3 ปี ก็เฉลี่ยมาปีละหมื่นเนาะแล้วก็เรื่องสภาพเนี่ยฮะค่อนข้างที่จะใหม่เลยอ่ะแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลยท่านผู้ชมเนี่ยวัสดุหลายๆอย่างอ่ะคือแบบร่องรอยนี่คือแทบไม่มีเลยเนาะนะฮะเจ้าของเก่าดูแลมาค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวดีไซน์นะฮะสังเกตดูครับท่านผู้ชมรถ Volvo เนี่ยในเจนใหม่ๆนะครับ ดีไซน์ด้านในห้องโดยสารเขาจะมีความหรูแบบเรียบร้อยฮะ มันจะมีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นครับ อย่างถ้าเป็น BMW อย่างเงี้ยเขาจะหรูแนวสปอร์ตสปอร์ตเนาะ แต่ถ้าเป็น Mercedes-Benz หรือว่า Lexus เนี่ยเขาจะแบบว่าหรูหราไปเลยฮะ ซึ่งรถแต่ละแบรนด์เนี่ย character เขาจะแยกกันชัดเจนแบบนี้ฮะ ใครชอบสไตล์แบบเรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ยไม่ได้ดูมีอะไรเยอะเนี่ย เฮ้ยผมว่าอันนี้ใช้ได้นะฮะ คือมันแบบมันอาจจะไม่ได้ดูเยอะแต่มันดูเรียบร้อยดิ มันดูมินิมอลดินะฮะ แต่มันก็ดูหรูด้วยนะฮะ ผมว่าใครชอบดีไซน์แบบนี้น่าจะถูกใจรถคันนี้ได้ไม่ยากเลยท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็เรื่องวัสดุต่างๆเองเนี่ย ผมมองดูแล้วนะ อย่างเบาะหนัง Nappa ก็ดีนะครับ แล้วก็วัสดุต่างๆอะไรพวกเนี้ยเหมือนเป็นสไตล์แบบหรูๆแล้วก็รักโลกหน่อยฮะสไตล์รถวอลโว่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ หรูหราเรียบร้อยดูเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอ่ะนะฮะสไตล์รถเป็นแบบนี้จริงๆเลย ผมว่าโอเคนะ ใครชอบแบบนี้ยังไงก็หลงรักได้ไม่ยากเนาะ นะฮะเดี๋ยวมาดูระบบ ปฏิบัติการของตัวรถกันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมอย่างที่เห็นนะหน้าจอมีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปุ่มเนี่ยจะมีไม่ค่อยเยอะ เห็นไหมเขาจะมาแบบเรียบๆก็คือปุ่มตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นพวกโหมด multifunction นะฮะเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรเงี้ยเปลี่ยน track เพลงเอา แต่ถ้าคุณจะตั้งค่าตัวรถเนี่ยหรือว่าจะเซตแอร์ก็ใช้หน้าจอนี้เป็นหลักอย่างนี้อยู่หน้าจอแอร์อยู่แล้วเนาะก็เลือกเอาเนี้ยฮะ แล้ว มันไม่ delay นะจอเห็นไหมท่านผู้ชม คือกดแล้วก็เนี่ย มันไม่มีค้างไม่มี delay คือกดแล้วทันนิ้วมากครับ ตอบสนองดีนะตัวหน้าจอนะฮะแต่เดี๋ยวผมขออนุญาตเบาพัดลมก่อนไม่งั้นมันจะรบกวนเสียงไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ตัวแอร์เองเนี่ย อัตโนมัติจะอิสระซ้ายขวานะฮะแต่ว่าเวลาเราเลือกเนี่ย สังเกตดูครับเขาจะมีเหมือนเชื่อมต่อเนาะเนี่ยอันนี้ถ้าประกบติดกันเขาก็จะเป็นแบบว่า ไปปรับพร้อมกันเลย แต่ถ้าเราจะให้มันแยกเราก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเอา หรือถ้าจะแบบเอาง่ายๆเลยนะเอาสะดวกสะดวกนะครับ สมมติปรับอยู่ 24 อย่างเงี้ยแล้วอยากจะแยกก็กดปุ่มนี้ก็ได้ฮะเดี๋ยวเขาก็จะแยกให้เลย ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ได้ใช้งานยากเกินไปเลย ผมว่าโอเคอยู่นะ คือโอเคตรงที่แบบว่า เนี่ยไอการเลื่อนการสัมผัสอะไรพวกนี้มันเร็ว <laughs> มันทันใจเห็นไหมท่านผู้ชมมันไม่ delay อะ feel เหมือนแบบนั่งสัมผัสสไลด์ iPad อะไรพวกนี้เลยอะ touch screen ดีนะฮะมาเดี๋ยวมาดูระบบต่างๆนิดนึงดีกว่ามาเมื่อกี้อยู่ตรง setting แล้วนะฮะก็ตัวรถเองนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก่อนจะทดลองขับเนี่ยผมเปิดระบบทุกสิ่งอย่างครบหมดเลยนะครับทั้งระบบล็อกเลนประคองตัวรถให้อยู่ในเลนอะไรพวกนี้นะครับ Adaptive Cruise Control คือเตรียมพร้อมไว้หมดทุกอย่างเลยนะฮะนี่เซตไว้หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนทดลองขับเนาะก็ตัวรถเองนะครับ ไฟฟ้าล้วนแน่นอนนี่โชว์หมดแล้วนะฮะตอนนี้ไฟเต็มร้อยเนี่ยมี 62% นะครับเดี๋ยวตอนขับไปผมจะพยายามแจ้งเปอร์เซ็นต์ละกันนะว่าขับอยู่ตอนนี้เปอร์เซ็นต์แบตเหลือเท่าไหร่เราจะได้ทราบด้วยนะครับว่าผมวนอยู่ 2-3 รอบอะไรประมาณนี้เขาจะใช้แบตเตอรี่เท่าไหร่เนาะแล้วก็พูดถึงแบตเตอรี่แล้วนะฮะตัวรถเขาเป็นมอเตอร์2ลูกครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลาชาร์จหรืออะไรพวกนี้มันก็อาจจะนานกว่านะถ้าชาร์จในส่วนของไฟ AC อย่างไฟ AC ถ้าเป็นรถยุโรปทั่วๆไปนะครับชาร์จเต็มประมาณสัก6ชั่วโมงก็ได้แล้วนะจาก0ถึง100เนาะแต่สำหรับ Volvo เนี่ยถ้าชาร์จ AC ไฟบ้านปกตินะครับ0ถึง100จะใช้เวลาประมาณ7ชั่วโมง อาจจะนานกว่าเล็กน้อยนะครับ ส่วนไฟ DC เนี่ยมันจะเป็นลักษณะ supercharge ครับ ก็คือชาร์จค่อนข้างเร็ว อันนี้ทั่วไปเลยท่านผู้ชม0ถึง80%ได้ในระยะเวลาประมาณ 30 นาทีครับ อันนี้ไม่ได้นานเกินไป นะฮะ ก็รองรับการชาร์จทั้ง 2 รูปแบบเลยนะฮะ มาแต่มาดูเพิ่มเติมกันอีกเล็กน้อยดีกว่า นี่ระบบเสียงระบบ ลำโพงเองเป็นแบบ Harman Kardon นะ เหมือนของ BMW แล้วเพราะฉะนั้นคุณภาพซุ้มเสียงอะไรพวกนี้โอ้โหไว้ใจได้อยู่แล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้ผมอาจจะไม่ได้ test เสียงให้ดูนะฮะ แต่แค่บอกก่อนว่ายี่ห้อนี้เขามาตรฐานคือพรีเมียมมากอะลำโพงยี่ห้อนี้นะฮะ แล้วก็เป็นลำโพงรถที่อยู่ในแบรนด์หรูๆหลายๆแบรนด์เลยนะครับ ในคันนี้ก็มีติดให้ด้วยเนาะถือว่าค่อนข้างดีมาเดี๋ยวมาดูระบบปฏิบัติการอำนวยความสะดวกอื่นๆบ้างนะครับ ตัวรถรองรับไร้สายอยู่แล้วนะบลูทูธอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วท่านผู้ชม Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto ได้นะครับ แล้วก็ตัวรถเองเนี่ยเขาเป็นจอ Android Built-in มาให้ในตัวเลยนะ เอาจริงๆเนี่ยถ้าใช้งานเนี่ยผมอาจจะแค่เชื่อมต่อบลูทูธกับตัวรถไว้เฉยๆครับ อาจจะแบบสลับเปลี่ยนเพลงอะไรไปมาเนาะแค่นั้นพอนะครับ แต่เดี๋ยวผมขออนุญาต ปรับแอร์สักครู่ท่านผู้ชม ตอนนี้คือจอดอยู่ข้างนอกมันค่อนข้างร้อนเนาะ ผมขอเพิ่มขอลดรถก่อนมันร้อนนะฮะอ่ะกลับมาตรงนี้นิดนึง คือตัวจอเป็น Android Built-in ใช่ไหมฮะเนี่ยเขามี Google Map ฝังมาให้เลยนะผมไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์กับรถเลยอ่ะ คือต่อแค่บลูทูธพอใครโทรมาก็กดรับสายว่างสายอะไรก็ว่ากันไป หรือใช้ฟังเพลงแค่นั้นพอนะฮะแต่จะอยากจะเปิด map หรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็มาตรงนี้ได้เลยแล้วดูเดี๋ยวท่านผู้ชมที่ผมบอก เห็นไหม มันลื่นแบบเนี่ยมันทันใจมากอ่ะ คือต้องอย่างนี้ท่านผู้ชมคือซอฟต์แวร์ตัวรถแต่ละยี่ห้อ คือเขาไม่ใช่บริษัทเทคโนโลยีนึกออกไหมเขาเป็นบริษัทรถยนต์นะท่านผู้ชมแม้กระทั่ง Volvo เองก็เป็นบริษัทรถยนต์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องซอฟต์แวร์พวกเนี้ยเขาจะไม่ถนัดอยู่แล้วครับแต่กลับกลายเป็นว่า Volvo เองเนี่ยทำหน้าจอมา คล้าย พวกแท็บเล็ตมากอะและการสัมผัสคือเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบผมอยากใช้อะ มันลื่นมันง่ายเนี่ยฮะ กดไปก็ติดมือหมดเลย ผมว่าเนี่ย อันนี้ดีมากเลยนะฮะแม้ว่าจอเขาอาจจะดูเล็กไปหน่อยนะแต่ผมก็เข้าใจคอนเซปต์เขาได้เพราะเขาพยายามทำให้มันดูมินิมอลเนาะ แต่ถ้าให้มองลึกๆนะครับจอยาวๆใหญ่ๆมันก็สวยมันก็ดีเหมือนกันอะ แต่ว่าบางทีขับอยู่มันใหญ่ไปมันก็ บางทีมันก็เป็นจุดเขาเรียกว่าดึงดูดสายตาเราเนาะบางทีเราอยากขับบนถนนเราต้องมาดูจอตลอดมันก็ไม่โอเคผมว่าแบบนี้ใช้ได้แล้วนะฮะนะฮะแล้วก็ตัวรถเองนะครับ ไฟเชื่อมต่ออะไรพวกนี้พร้อมหมดเลยนะฮะเนี่ยไฟ 12 โวลต์มีให้นะครับ USB-C มีให้ 2 จุดนี่ Wireless Charging มีที่วางของพร้อมนะครับ ที่วางแก้วน้ำอะไรปกติอยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะฮะรถไฟฟ้าก็จะได้เปรียบตรงนี้เพราะว่าชุดชิ้นส่วนประกอบเครื่องยนต์เกียร์อะไรพวกนี้เขาไม่ได้เป็นต้องใส่เยอะเหมือนพวกเครื่องยนต์สันดาปหรือเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะเพราะฉะนั้นเขาสามารถเพิ่มพื้นที่ตรงนี้ได้ค่อนข้างดีนะฮะโอเคใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็มาดูตัวเบาะบ้างเบาะก็เป็นไฟฟ้าคู่หน้านะท่านผู้ชมแล้วก็ตัวของฝั่งคนขับเนี่ย Memory Seat ได้2ตำแหน่งนะฮะผมว่าแค่นี้โอเคนะพอเพียงกับการใช้งานแล้วนะ นะฮะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาทดลองขับกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมก็ในส่วนของการทดลองขับเองเนี่ยเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมผม เปิดระบบตัวรถครบหมดแล้วนะผมก็จะเล่นให้ครบทุกระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบล็อกให้ตัวรถอยู่ในเลนอันนี้จะเปิดเล่นหมดเลยนะฮะแต่ว่าระบบเบรกอัตโนมัติอะไรพวกนี้เนื่องจากเราอยู่ในถนนสาธารณะนะครับผมอาจจะไม่ทดสอบเนาะเพราะว่ามันควบคุมไม่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันมีอุบัติเหตุจริงๆอ่ะผมเชื่อว่าขับไปยังไงถ้าเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเดี๋ยวตัวรถเขาจัดการให้อยู่แล้วเนาะมาเดี๋ยวมาลองกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม นะครับกับ Volvo C40 นะฮะนี่เครื่อง Twin Motor นะฮะ408 แรงม้า 660 แรงบิดนิวตันเมตรเนาะแล้วก็เวลาขับเนี่ยผมจะขับแบบเอาให้เร็วเลยแล้วกันเนาะ <laughs> ไหนๆแรงม้าแรงบิดก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับจะได้ทดสอบตัวมอเตอร์ไปในตัวด้วยนะครับทดสอบเรื่องของสภาพช่วงล่างไปในตัวด้วยเช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมมา ตอนนี้ ความเร็วถามว่าเร็วประมาณไหนเร็วมากไหม ก็ต้องบอกว่าเร็วท่านผู้ชมแต่ว่า character ของตัว Volvo เนี่ย เขาไม่ได้เร็ว แล้วกระโชกโฮกฮากนะ คือผมสัมผัสได้ถึงความเร็วนะครับสัมผัสได้ถึงความแรงแต่มีความนุ่มนวลฮะ แล้วด้วยความที่เขาเป็นรถไฟฟ้าล้วนนะท่านผู้ชมข้อดีของรถไฟฟ้าล้วนเนี่ย คือเวลาผมเติมคันเร่งลงไปเนี่ยมันทันท่วงทีฮะ คือมันไม่ต้องผ่านแบบการจุดระเบิด ไม่ต้องผ่านการอัดอากาศอะไรอย่างเงี้ย คือกดคันเร่งปุ๊บมอเตอร์หมุนส่งกำลังไปที่ล้อทันทีเลยมันเลยครับแล้วรู้สึกค่อนข้างทันใจนะฮะแต่ย้ำนะท่านผู้ชมมันไม่ใช่ feeling แบบรถสปอร์ตนะ คือแม้ว่าดีไซน์ข้างนอกเขาจะเป็นลักษณะรถคูเป้สปอร์ตดูเท่ๆแต่พอมาขับจริงๆแบบนี้ผมรู้สึกว่ามัน smooth มันนุ่มนวลมันนิ่มใช้ได้เลยฮะ เนี่ยขับสบายๆนะผมว่าเอาจริง จากที่ขับมาเนี่ย พวงมาลัยคืนตรงปกติเนาะ เนี่ยอัตราเร่งก็เนี่ยผม kick down ลงไว้แล้วนะคือมันแรงนะผู้ชมแต่มันไม่มี feel หลังติดเบาะ ผมว่าค่อนข้างนุ่ม smooth อยู่นะฮะใช้ได้นะครับ four wheel drive ด้วยนี่หนึบแน่น นะฮะแล้วก็ช่วงล่างเองอ่ะด้านหน้าเป็น MacPherson strut นะครับด้านหลังเป็น torsion beam คือช่วงล่างฟังดูแล้วเหมือนจะเซตให้มาให้แบบยึดเกาะถนนอย่างเดียวเนาะไม่เน้นนุ่มไม่เน้นนิ่มแต่ขับดูเนี่ยผมรู้สึกแล้วว่าโหมันนุ่มอยู่นะ เป็น torsion beam ที่นุ่มอยู่นะ นะครับแล้วก็ก่อนจะมาทดลองขับแบบผมไปลองนั่งโดยสารด้านหลังดูแล้วนะครับลองนั่งทำงานใน iPad ดูปรากฏว่าโอ้ยนุ่มนุ่มใช้ได้ท่านผู้ชมอาการเด้งอาการยวบย้วยอะไรพวกนี้ก็มีค่อนข้างน้อยด้วยนะฮะแต่เสียอย่างหนึ่งอ่ะคือด้วยความที่ว่าเขาเป็นรถคูเป้ ด้านหลังมันก็เลยจะคับแคบหน่อยนะฮะถ้าอยากได้รถสไตล์แบบนี้แต่อยากได้กว้างหน่อยนะฮะให้ลองมาดูพวก XC ท่านผู้ชมอย่าง BIG AUTO เราก็มี Volvo XC เหมือนกันนะยังมีจำหน่ายอยู่นะครับปีก็ใกล้เคียงกันเลยนะฮะสภาพก็ใกล้เคียงเหมือนกันเลยนะฮะไปดูรถประเภทพวกนั้นอาจจะเหมาะกว่านะครับเพราะว่าด้านหลังของรถตระกูล XC เขาจะกว้างกว่านะฮะ แต่ถามว่าอันนี้มันแคบไหมถ้ามองในรถแบบไม่ไปเทียบกับตระกูล XC อ่ะ มันก็ไม่ได้แคบมากหรอก มันก็พอนั่งได้แต่หลายๆท่านอาจจะแค่แบบ นั่งรถใหญ่มาก่อนพอมันนั่งรถสไตล์ C40 แบบนี้ก็เลยจะรู้สึกอึดอัดไปเลยเนาะ นะฮะ โดยรวมถือว่าโอเคท่านผู้ชมมาเดี๋ยวมาลองเล่นระบบหลายๆอย่างกันดีกว่าเนาะอันนี้ไหนๆก็อยู่หน้าจอไอ้ Google Map แล้วเดี๋ยวลองเปิดเซตดู นะฮะ นี่นะครับแล้วก็เวลาผมเปิด Google Map เนี่ย คือตรงนี้เขาล็อกให้ด้วยใช่ไหมท่านผู้ชมไอ้เขาขึ้นที่วิ่งอะไรให้ด้วยเนาะ จอตรงแผงหน้าปัดกลางรถตรงนี้ท่านผู้ชมก็ขึ้นเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม มันดีอย่างนี้ท่านผู้ชมเวลาขับอะเราจะได้แบบ มองทางข้างหน้านะครับแล้วก็ชะเง้อตาลงมาข้างล่างเนี่ยเยื้องตาลงมาข้างล่างแล้วดูจอนี้ได้เลยเนี่ยฮะ ผมว่าแบบนี้ดีกว่านะครับดีกว่าที่แบบขับไปปุ๊บแล้วต้องเยื้องตามาทางซ้ายเพื่อดูแมปอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ปลอดภัยกว่า ก็อย่างว่าท่านผู้ชมวอลโว่เนาะ รถเขาเน้นเรื่องความปลอดภัยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะแล้วก็ไอ้ belt ตรงเนี้ยอันนี้ผมแทรกเนื้อหาแล้วกันเลยแล้วกันเนาะเผื่อหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ belt รถยนต์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ฮะ วอลโว่เขาเป็นคนออกแบบนะเขาเป็นผู้คิดค้นนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเขาด้วยที่เขาไม่จดลิขสิทธิ์ฮะ คือเหมือนกับว่าโอเค นวัตกรรมเนี้ยทุกคนเอาไปใช้ได้หมดเลย ต้องขอบคุณเขาเนาะ มี belt ดีๆแบบนี้ให้เราใช้นะครับ มาเดี๋ยวลอง cruise control เลยดีกว่าท่านผู้ชม นะฮะก็อันนี้ผมเปิดทั้งล็อกเลนทั้ง cruise control ด้วยนะครับแล้วก็จะเซตความเร็วไว้เท่าไหร่ดีเอา safe ๆหน่อยแล้วกัน อ่ะ75นะฮะอันนี้ผมปล่อย ให้รถเขาควบคุมหมดเลยนะนี่ เห็นไหม พวงมาลัยล็อกเลนอะไรพวกนี้เปิดไว้หมดนะท่านผู้ชม เฮ้ยเนี่ยวอลโว่ผมชอบอย่างหนึ่งเนี่ย คือ Adaptive Cruise Control เนี่ยเขาก็ปรับ smooth พวงมาลัยนะครับดึงกลับเข้าอยู่ในเลนก็ดึง smooth ท่านผู้ชม ไม่มีอาการแบบดึงรุนแรงเนี่ยลดความเร็วตามคันข้างหน้าให้เนี่ย แต่คือแบบรถ smooth มากอ่ะ โอ้เนี่ย มาตรฐานสูงมากท่านผู้ชม นะครับมาเดี๋ยวลองยูเทิร์นตรงนี้ก่อนนะผมปิด cruise control ก่อนเลยดีกว่าขอกลับมาคุมเองก่อน นะฮะ blind spot อะไรพวกนี้มีอยู่แล้วเนาะกล้องรอบคันก็มีให้นะฮะ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ แต่ที่ขับมาเมื่อกี้ทั้งหมดเลยอ่ะผมประเมินก่อนนะว่า มันเป็นรถสายครอบครัวเนาะ คือมันขับสบายนะคุณผู้ชม แต่ถ้าจะแบบสปอร์ตสปอร์ตมุดซ้ายมุดขวา ผมว่าอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวต้องลองมุดดูมานะฮะแต่นี้ผมจะลองระบบพวก Adaptive Cruise Control ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเปิดอีกทีหนึ่งฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ความเร็วเท่าไหร่ดี เดี๋ยวขอเข้าเลนก่อนนะฮะ วันนี้รถเยอะหน่อย มาก็ เดี๋ยวเซตความเร็วไว้สัก50แล้วกัน นี่รถมันเยอะนะฮะ ไปแล้ว50แล้วก็ปล่อยเลยฮะ เนี่ยไป smooth smooth เลย แล้วเดี๋ยวดู รถซิว่าเขาจะตีกลับมายังไงนะครับ อันนี้ผมเปิดทุกอย่างนะ แล้วก็ให้สังเกตที่พวงมาลัยท่านผู้ชมเนี่ยเขาจะเนี่ยดึงกลับ อันนี้ต้องจับแล้วเตือนแล้วเตือนแล้วนะฮะจับหน่อยจับหน่อยโอเคจะให้ดูตรงพวงมาลัยนะครับว่าเขาทำงาน smooth แบบที่ผมบอกไว้เนี่ยคืออย่างเมื่อกี้ขับมารู้สึกเลยแบบ ดึงกลับ smooth มากเติมคันเร่งให้ smooth ด้วยลดคันเร่งให้ smooth อีกอะไรอย่างเงี้ย นะฮะประคับประคองตัวรถให้อยู่ในเลนเนี่ยนะ ขยับ smooth อ่ะแต่ต้องจับหน่อยไม่จับไม่งั้นเตือนนะมาตรฐานความปลอดภัยค่อนข้างสูง นะฮะอันนี้ test ให้ดูระบบนะประมาณนี้นะครับสำหรับตรงนี้มาคราวนี้เราเหลือ เอาพวก feeling ดีกว่า ตัวรถเนี่ย เขาเป็นไฟฟ้าใช่ไหมท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเขาจะมีฟังก์ชันไอ้นี่ฮะ one pedal drive หลายๆท่านชอบนะเนี่ย one pedal drive มันเป็นอะไรมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวอันนี้ธรรมดาก่อนตอนนี้ผมขับอยู่เนี่ย feel มันจะคล้ายๆรถเก๋งธรรมดาทั่วไปเลยคือกดคันเร่งมานะครับเอาเท้าออกจากคันเร่งรถก็จะไหลใช่ไหมแต่พอเราใช้เป็น one pedal drive เนี่ยนี่ one pedal drive เขาจะหน่วงคันเร่งให้ท่านผู้ชมอย่างเวลาจะเพิ่มความเร็วเนี่ยผมต้องใช้น้ำหนักกดมากกว่าเดิมนะ แต่พอผมเอาเท้าออกจากคันเร่งครับรถเขาหน่วงให้แล้ว ระบบนี้เองเนี่ย ต้องปรับตัวนิดนึงนะท่านผู้ชมหลายๆท่านมาใช้อาจจะยังไม่ชินนะฮะถามว่าระบบนี้มันเหมาะกับการใช้งานแบบไหนผมมองว่าเหมาะกับการใช้งานในเมืองเนี่ยพอผมถอนคันเร่งออกนะฮะเนี่ยเขาจะหน่วงให้เลย เวลาเจอรถติดหนักๆค่อยๆแบบไปด้วยความเร็วช้าๆค่อยๆไหลไประบบนี้น่าจะเหมาะกว่านะเหมาะกับการใช้งานในเมืองเนาะ แต่ถ้าไม่ถนัดก็กดปิดไปอันนี้ผมปิดแล้วก็กลับมาฟังก์ชันปกติของผมเหมือนเดิมแล้วนะครับนี่เห็นไหม คราวนี้มาดูไอ้เซตพวงมาลัยบ้างท่านผู้ชมตอนนี้พวงมาลัยผมเซตไว้ให้เป็นแบบว่าเป็นแบบ firm นะฮะก็คือเขาจะมีน้ำหนักหน่อยจะมีความไวจะมีความคมนะครับแต่น้ำหนักของเขาเนี่ยที่บอกว่าหนักอ่ะไม่ได้หนักเหมือนพวกรถกระบะ 4x4 ไม่ใช่แบบนั้นนะน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีเลยเหมาะเลยนะครับแต่ถ้าคุณไม่ชอบเนี่ยปิดไปเลยฮะนี่ ตอนนี้เบาแล้ว แล้วก็เบาแบบผมรู้สึกว่ามันเบาไปด้วยซ้ำเนี่ยถ้ามัน ผมว่าเปิดดีกว่าถ้าขับอะ แต่แล้วแต่คนเนาะแต่ผมถ้าน้ำหนักอย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันเบาไปเนาะ ผมเป็นผมเพิ่มดีกว่า เนี่ยผมว่าแบบเนี้ย กำลังดีแล้วโอเคแล้วผม ชอบน้ำหนักแบบนี้มากกว่า ให้ได้นะฮะ มาเดี๋ยวลอง เมื่อกี้ไม่ได้เร็วมากเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเอาแบบเต็มพิกัดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าทางค่อนข้างโล่งแล้วเดี๋ยวรอขึ้นสะพานนิดนึง จะลองขับแบบเปลี่ยนเลนไปมาหน่อย นะฮะแต่ดีกระบะคันหน้าเขาหลบให้ แรงนะเนี่ยท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่แรงนะ แล้วนิ่งดูดิเห็นนะ มันแรงนะเนี่ย แต่ผมไม่แนะนำให้ขับแบบนี้ตลอดนะแนะนำว่าให้ใช้ความเร็วปกติทั่วไปในการขับขี่ดีกว่าท่านผู้ชมเป็นรถครอบครัวที่แอบสนุกได้ผมมองอย่างนี้นะสำหรับ Volvo C40 เนี่ยเน้นขับสบายๆถ้าอยากต้องการใช้ความเร็วใช้ได้แต่อย่าใช้นานอย่าใช้บ่อยใช้เร่งแซงอะไรพวกนี้ได้อยู่ท่านผู้ชม แต่ขับเนี่ยขับอย่างเงี้ยช้าๆนุ่มๆสบายๆอันนี้แทบไม่โยนเลย จะแซงอะไรก็ค่อยเพิ่มความเร็วอันอย่างนี้ผมอยากจะไปเร็วหน่อยแล้วกันก็เติมไปหน่อยนึง แต่พอความเร็วมันถึงสักเนี่ย90ผมก็ปล่อยแล้ว ขับอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชมปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็เหมาะกับรถด้วยเหมือนรถเขาไม่ได้ดีไซน์ออกแบบมาให้เป็นสปอร์ตขนาดนั้นอ่ะ เหมือนกับอยู่กึ่งกลางระหว่างคำว่ารถครอบครัวกับรถสปอร์ตอ่ะอยู่กึ่งกลางตรงนั้นพอดีอ่ะ นะฮะประมาณนี้นะสำหรับ C40 เรื่องระบบเรื่องอะไร safety ต่างๆปลอดภัยอยู่แล้วความแรงก็เนี่ยผมก็โชว์ให้ดูแล้วเหมือนกัน เนี่ยถ้าอยู่ประมาณนี้ได้อยู่ท่านผู้ชมไม่ได้ร่อนมาก เนี่ย117 118 119 120ยังไปได้อีกนะเอาจริงๆแต่นี้ผมประคองไว้ไม่อยากให้มันเร็วเกินฮะ เพราะรู้สึกว่าเร็วมากกว่านี้มันติดร่อนไปหน่อย เนี่ยประมาณนี้ได้อยู่แต่ถ้าจะแบบ150ตลอดเวลา160ตลอดเวลาอันนี้ไม่แนะนำมาไม่ work แล้วก็ตอนนี้เองท่านผู้ชมที่เรา test กันมาที่ขับกันมาเนี่ยแบตเตอรี่รถตอนนี้เหลืออยู่ 53% ท่านผู้ชมก็ขับได้อีกประมาณ210กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตัวรถเองเนี่ยถ้าชาร์จเต็มเนี่ยตามมาตรฐานของ Volvo เขาบอกมาเลยครับว่าชาร์จเต็ม100นะครับขับได้420กิโลเมตรกันเลยท่านผู้ชมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะตามมาตรฐานของเขาเนี่ยโดยรวมผมว่าเนี่ยใครหารถไฟฟ้าที่แบบว่า มาตรฐานดีๆนะมีฟังก์ชันครบๆนะครับได้งานภายในห้องโดยสารที่มีความประณีตสูงมีระบบความปลอดภัยเยอะๆนะครับแล้วทำงานนุ่มนวลเนี่ยโอ้ผมว่า Volvo C40 ปี 2022 ของ BIG AUTO อ่ะน่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยท่านผู้ชม ก็จากที่ทดลองขับกันมาครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดเลยว่านี่เป็นรถไฟฟ้าล้วนที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองได้แบบลงตัวกันมากๆเลยท่านผู้ชมแม้ว่าดีไซน์ตัวรถจะมีความสปอร์ตสูงแต่ว่า character feeling การขับขี่จะมาแนวนุ่มๆครับมีความสบายระบบช่วงล่างเองก็มีความนิ่มพอประมาณครับไม่ได้มีความแข็งมากเกินไปแถมระบบอำนวยความสะดวกต่างๆของตัวรถก็มีให้ใช้งานครบทุกฟังก์ชันด้วยครับและสิ่งที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยโดดเด่นกว่ารถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆนั่นก็คือเรื่องของราคานั่นเองท่านผู้ชมเมื่อเทียบกับราคาป้ายแดงที่สูงถึง 2.7 ล้านบาทรถคันนี้ถือว่ามีความคุ้มค่าเป็นอย่างมากครับคุณสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ในราคาที่ประหยัดจากรถใหม่ได้สูงถึง 1,400,000 บาทกันเลยทีเดียวในขณะที่ยังคงได้รุ่นรถที่มีความทันสมัยมีตัวรถที่สภาพดีมีประกันตัวรถครบครับรวมถึงยังมีฟรีค่าบำรุงรักษาไปจนถึงปี 2027 อีกด้วยอ่ะ ดังนั้นถ้าหากคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าล้วน 100% ที่มีความคุ้มค่าสูงนะครับ Volvo C40 Recharge Pure Electric 4Wheel Drive ปี 2022 คันนี้ คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากที่สุดในตลาดรถมือ 2 ตอนนี้เลยครับ นอกจากนี้เองท่านผู้ชมทาง BIG AUTO ยังมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมให้กับลูกค้าทุกๆท่านด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด 10,000 บาท เพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ bigautocar.com ทำเรื่องลงทะเบียนจองแล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้ครับ รับส่วนลดเพิ่มเติมฟรีๆกันได้เลยครับ รวมถึงโปรแกรมดอกเบี้ยพิเศษใหม่ 1.29%เนี่ยรถ Volvo C40 คันนี้ก็สามารถเข้าร่วมโปรแกรมดอกเบี้ยต่ำโปรแกรมนี้ได้ด้วยครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมประสงค์ต้องการรูดบัตรเครดิต เพื่อใช้ในการชำระเงินออกรถ สามารถรูดบัตรเครดิตกับทาง BIG AUTO ได้เลยนะครับ โดยทางเรามีโปรแกรมผ่อนบัตรเครดิต 0%เป็นจำนวนสูงสุดถึง 6 เดือนให้อีกด้วยท่านผู้ชม และที่นอกเหนือไปจาก Volvo C40 คันนี้แล้วทาง BIG AUTO ยังมีรถยุโรปยี่ห้ออื่นๆ ให้เลือกอีกมากมายเกือบ 40 คันเลยนะครับ หากสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมท่านผู้ชมสามารถติดต่อเข้ามาที่ BIG AUTO ได้เลยนะครับ ทางเรามีทีมงานที่ปรึกษาการขายมืออาชีพพร้อมให้การดูแลตลอดเวลาครับ และถ้าหากท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วชอบใจยังไงครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้จากทาง BIG AUTO ด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ